นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อโรคยปรมาลาภา สันตุฏฐีปรมังธนัง วิสาสะปรมายาติ นิพพานังปรมังสุขันติ บัดนี้จะแสดงศาสนธรรม ธรรมะคือคำสั่งสอนของสมเด็จพระบรมศาสดา เพื่อให้สำเร็จประโยชน์แห่งการฟังธรรม ตามสมควรแก่วันธรรมสวนะ คือวันเป็นที่ฟังธรรม อันเวียนมาถึงเข้า คาถาที่ยกขึ้นไว้เป็นบทอุเทศณเบื้องต้นนั้น แปลความว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง ความคุ้นเคยไว้ใจเป็นญาติอย่างยิ่ง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ได้แสดงมาโดยลำดับจนถึงบาทที่สี่ในวาระนี้คือ นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานนั้นเป็นเป้าหมายสูงสุดแห่งพระพุทธศาสนา โดยพยัญชนะแปลว่า ธรรม หรือธรรมชาติที่ไม่มีกิเลส เป็นเครื่องเสียบแทง เพราะมาจากคำว่า นิ ที่แปลว่าไม่มี หรือแปลว่าออกไป วานะที่แปลว่าเครื่องเสียบแทง วานะที่เป็นวัตถุนั้น เป็นชื่อของลูกศรที่เป็นอาวุธ เป็นเครื่องเสียบแทนร่างกาย ทำลายสุขภาพของร่างกาย ทำลายชีวิตของร่างกาย ใช้เป็นชื่อของลูกศร แต่ว่าในคดีธรรม วานะก็หมายถึงลูกศร ที่เป็นเครื่องเสียดแทนจิตใจ ท่านยกเอาตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก เป็นกามตัณหา ตัณหาในกาม คือสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาพอใจทั้งหลาย ตัณหาในภพ เป็นนั่นเป็นนี่ ตัณหาในวิภพ ไม่เป็นนั่นไม่เป็นนี่ ก็หมายถึงอยากให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ชอบ หรือภาวะที่ไม่ชอบ ต้องการในสิ่งที่ไม่ชอบ ภาวะที่ไม่ชอบนั้นสิ้นไปหมดไป ตัณหาดังกล่าวนี้ได้ชื่อว่าวานะ คือศร เป็นเครื่องเสียดแทนจิตใจของบุคคล ฉะนั้นจิตใจที่มีตัณหานี้เสียดแทนอยู่ จึงเป็นจิตใจที่เป็นทุกข์เดือดร้อน เหมือนอย่างร่างกายที่มีลูกศรเสียบแทงอยู่ ย่อมประกอบด้วยทุกขเวทนาต่างๆ ทางกาย ตั้งแต่อย่างน้อยจนถึงอย่างมาก เป็นทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า เพราะฉะนั้นในอริยสัจทั้งสี่ จึงตรัสว่าตัณหาเป็นทุกขสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ ตั้งแต่ตั้งต้นแต่ให้เกิดสภาพทุกข์ในชาติชรามรณะ ให้เกิดปกิณกะทุกข์ ทุกข์เบ็ดเตล็ดต่างๆ ทางจิตใจมีโสกปริเทวะเป็นต้น และเพราะมีตัณหานี้เอง จึงมีสิ่งที่เป็นที่รัก และสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก ฉะนั้นจึงต้องมีการประจวบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก ต้องมีการพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก รวมความว่า จึงต้องมีความปรารถนาไม่สมหวังต่างๆ ทุกๆคนจึงต้องเป็นทุกข์กันอยู่ เพราะชาติ ชรา มรณะ เพราะโสกปริเทวะเป็นต้น เพราะประจวบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก และเพราะปรารถนาไม่สมหวังกับอยู่โดยทั่วไปตลอดเวลา ที่ยังมีตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยาก นี้เสียบแทงจิตใจอยู่ นิพพานนั้นเป็นธรรมชาติในจิตใจ ที่ตรงกันข้าม คือเป็นธรรมชาติที่ถอนตัณหา อันเป็นศรที่เสียบแทงใจนี้ออกไปได้ ปรากฏเป็นความสิ้นตัณหา เพราะฉะนั้น ธรรมชาติที่สิ้นตัณหาดังที่กล่าวมานี้ จึงนับว่าเป็นเป้าหมายที่สูงสุดในพระพุทธศาสนาที่เรียกว่านิพพาน การปฏิบัติธรรมะทั้งปวงในพุทธศาสนานั้น เป้าหมายที่สูงจึง เป้าหมายที่ เป้าหมายที่สูงสุดจึงอยู่ที่นิพพาน คือความที่ถอนตัณหาอันเป็นเหมือนศรเสียบแทงใจเสียได้ เป็นจิตใจที่ไม่มีตัณหา เป็นเครื่องเสียบแทงเรียกว่า ดับตัณหาได้ ละตัณหาได้ จึงดับทุกข์ได้สิ้นเชิง ดับสภาวะทุกข์ เกิดแก่ตาย ไม่ต้องเกิดอีก จึงไม่ต้องแก่ ไม่ต้องตายอีก และดับทุกข์ทางจิตใจทั้งปวง มีโสกปริเทวะเป็นต้น ไม่มีสิ่งที่เป็นปิยรูปสัตตรูป รูปที่เป็นที่รัก รูปที่เป็นที่สำราญใจ จึงไม่มีการประจวบ ไม่มีการพลัดพราก อะไรที่ต้อง ให้ เป็นทุกข์ทั้งหมด และเมื่อสิ้นตัณหา ก็สิ้นความปรารถนาอะไร จึงไม่ต้องประสบกับความปรารถนาไม่สมหวัง เพราะไม่ได้หวังอะไร ไม่ได้ปรารถนาอะไร จึงไม่มีความสมปรารถนา ไม่มีความไม่สมปรารถนา และเมื่อสิ้นตัณหา ก็สิ้นอุปาทาน คือความยึดถือ เพราะฉะนั้น จึงไม่มีความยึดถือในขันธ์ห้า อันรวมเข้าเป็นอัตภาพอันนี้ ไม่มีความยึดถือในรูปขันธ์ กองรูป เวทนาขันธ์ กองเวทนา สัญญาขันธ์ กองสัญญา สังขารขันธ์ กองสังขาร วิญญาณขันธ์ กองวิญญาณ เพราะฉะนั้นขันธ์ทั้งห้าจึงไม่เป็นอุปาทานขันธ์ ขันธ์ที่เป็นยึดถือว่านี่เป็นของเรา เราเป็นสิ่งนี้ สิ่งนี้เป็นอัตตาตัวตนของเรา คือขันธ์ห้าไม่ได้เป็นของเรา เรามิได้เป็นขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามิได้เป็นอัตตาตัวตนของเรา ขันธ์ห้านี้เมื่อยังดำรงชีวิตอยู่ ในเมื่อสิ้นตัณหาแล้ว ก็เป็นขันธ์ห้า แต่ไม่เป็นอุปาทานขันธ์ทั้งห้า คือไม่เป็นขันธ์เป็นที่ยึดถือ ซึ่งได้แก่ขันธ์ห้าของพระพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวกทั้งหลาย เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้ถอนตัณหา เป็นเครื่องเสียบแทงจิตใจออกเสียได้แล้ว จึงเป็นผู้สิ้นทุกข์ด้วยประการทั้งปวง สิ้นกิเลสด้วยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าท่านบรรลุนิพพาน และได้มีการแยกนิพพานไว้สองคือ สอุปาดิเสสนิพพาน อันได้แก่ดับกิเลสมีตัณหาเป็นต้นได้ทั้งหมด แต่ยังมีขันธ์เหลืออยู่ ได้แก่พระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ซึ่งยังดำรงชีวิตอยู่ ดั่งเช่นพระพุทธเจ้า ได้ทรงถอนตัณหาออกจากจิตใจได้ เป็นผู้ไม่มีตัณหาตั้งแต่ในราตรีที่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ทรงเป็นผู้สิ้นกิเลสตัณหาและกองทุกข์ทั้งหมด แต่ยังมีขันธ์ห้า ซึ่งเป็นตัวทุกข์อยู่ แต่ก็เป็นทุกข์จำเพาะของขันธ์ห้าอันได้แก่ เมื่อเป็นขันธ์ห้าซึ่งเป็นสังขาร ก็ต้องมีแก่ มีเจ็บ มีแตกสลายอันเรียกว่าตาย แต่พระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ท่านไม่ได้เป็นขันธ์ห้า ขันธ์ห้าไม่ได้เป็นท่าน เพราะฉะนั้นท่านจึงเป็นผู้ที่ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตายไปตามขันธ์ห้า เพราะท่านไม่ได้ยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นของเรา เราเป็นขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเป็นอัตตาตัวตนของเรา ฉะนั้น เมื่อขันธ์ห้าเจ็บ แก่ ตายไป ก็เป็นเรื่องของขันธ์ห้าเท่านั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลาย เรียกว่าท่านบรรลุนิพพานตั้งแต่เมื่อดับกิเลสได้ อันเรียกว่า สอุปาดิเสสนิพพาน นิพพานที่ยังมีอุปาทะ คือขันธ์ห้าเหลืออยู่ แต่ท่านก็ดำรงชีวิตอยู่จนถึงขันธ์ห้านี้แตกสลาย ก็เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพาน นิพพานที่ไม่มีขันธ์ห้าเหลืออยู่ ไม่มีอุปาทิคือขันธ์ห้าเหลืออยู่ เป็นอันว่าดับทั้งหมด และเมื่อท่านดับทั้งหมด คือขันธ์ห้าก็ดับ ท่านก็ไม่เกิดอีก ไม่มีภพ ไม่มีชาติใหม่อีก เพราะฉะนั้น จึงชื่อว่าสิ้นทุกข์ด้วยประการทั้งปวง นี้เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพาน นิพพานจึงมีสองดังนี้ แต่อีกในหนึ่งท่านแสดงว่า ดับกิเลสได้บางส่วน ยังไม่สิ้น คือการดับกิเลสของพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน นิพพานที่ยังมีอุปาทิเหลืออยู่ คือยังมีขันธ์ห้าเป็นที่ยึดถืออยู่ ยังไม่ปล่อยวางทั้งหมด แต่ว่าการดับกิเลสของพระอรหันต์ คือดับทั้งหมดเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพาน ดับกิเลสไม่มีอุปาทาน ไม่มีอุปาทิเหลืออยู่ดังนี้ ฉะนั้น คำว่านิพพานสองคือสอุปาทิเสสนิพพานและอนุปาทิเสสนิพพานนั้น จึงมีอธิบายได้สองนัยยะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสพระสุภาษิตนี้ชี้ถึงนิพพานทั้งสองนี้ไว้ในพระพุทธภาษิตต่างๆเป็นอันมาก เช่นท่านทรงแสดงว่า อนุปาทิเสสนิพพาน ความดับกิเลสไม่มี อุปาทิคือขันธ์ห้าเหลืออยู่ แห่งความหมายต้นที่กล่าวอธิบายแล้ว เช่นตรัสเอาไว้ว่า ทวีปนั่นมิใช่อื่น ไม่มีกิเลสเป็นเครื่องกังวล ไม่มีเครื่องยึดถือ เป็นที่สิ้นแห่งชราความแก่ และมัจจุคือความตาย และที่ตรัสชี้สอุปาทิเสสนิพพาน ในปริยายต้นที่อธิบายแล้ว เช่นพระพระพุทธภาษิตที่ตรัสเอาไว้ว่า เพราะละตัณหาเสียได้ จึงเรียกว่านิพพาน ดังนี้ เพราะฉะนั้นคำว่านิพพาน จึงถือว่าเป็นยอดของพระพุทธศาสนา เป็นจุดหมายที่สูงสุดแห่งพระพุทธศาสนา เมื่อจัดเข้าในหมวดโลกุตตรธรรมเก้า นิพพานก็เป็นที่เก้า คือ มรรคสี่ ผลสี่ นิพพานหนึ่ง มรรคสี่นั้นก็ได้แก่ โสดาปัตติมรรค สกทาคามีมรรค อนาคามิมรรค อรหันตมรรค ผลสี่นั้นก็ได้แก่ โสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล อรหัตตผล รวมเป็นแปด กับนิพพานหนึ่ง เรียกว่าโลกุตตรธรรม ธรรมที่อยู่เหนือโลกหรือว่าพ้นโลก อันธรรมนั้นเมื่อกล่าวโดยปริยายที่เกี่ยวกับโลกุตตรธรรมนี้ก็แบ่งได้เป็นสองคือ เป็นโลกิยธรรม ธรรมที่เกี่ยวด้วยโลกหนึ่ง โลกุตตรธรรม ธรรมที่พ้นโลกหนึ่ง และคำว่าโลกในที่นี้ก็มีความหมายถึงคำว่าโลกดังที่เข้าใจกัน ดังในคำว่าสัตว์โลก โลกคือหมู่สัตว์ คือว่าหมายถึงโรค คือว่าหมายถึงโลกทางจิตใจนั่นเอง พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมโปรดสัตว์โลก โลกคือหมู่สัตว์ในเบื้องต้น ก็ตรัสสอนให้เป็นผู้อยู่ดีมีความสุขในโลกนี้ ต่อไปก็ทรงสอนให้อยู่ดีมีสุขในโลกหน้า และต่อขึ้นไปก็ตรัสสอนให้บรรลุถึงบรมสุขคือนิพพานอันเป็นสุขสูงสุด ที่ตรัสสอนให้อยู่ดีมีสุขในโลกนี้ ก็คือตรัสสอนในขั้นที่เป็นทิฏฐธรรมิกถะ ประโยชน์ปัจจุบัน ในโลกหน้าก็คือตรัสสอนให้บรรลุถึงสัมปรายิกถะ ประโยชน์เบื้องหน้า และตรัสสอนให้บรรลุถึงสุขอย่างยิ่งก็คือนิพพาน คือปรมัตถประโยชน์ ประโยชน์อย่างยิ่ง โลกนั้นที่เป็นโลกที่ต่ำก็คือ สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย ทั้งหลายนี้เป็นโลกที่ต่ำ โลกที่เป็นขั้นสามัญ คือที่สูงขึ้นจากโลกที่ต่ำนั้น มาเป็นโลกที่เป็นขั้นสามัญ อันนับว่าเป็นโลกที่ดี ก็ตั้งแต่มนุษย์โลก โลกมนุษย์ เราทั้งหลายก็ชื่อว่าเป็นผู้เกิดมาในมนุษย์โลก โลกมนุษย์ เป็นมนุษย์อันนับว่าเป็นโลกที่ดี เป็นโลกที่สูง กว่าโลกของอบายทั้งหลายดังที่กล่าวมาข้างต้น และโลกที่ดีที่เริ่มตั้งแต่มนุษย์นี้ ก็ยังมีโลกที่ดียิ่งไปกว่านี้ คือ เทวโลก พรหมโลก โดยลำดับ แปลว่าเป็นโลกที่สูงขึ้นไปโดยลำดับ พระพุทธศาสนานั้นสอนให้ทุกๆคน ยกตนให้พ้นจากโลกที่เป็นส่วนชั่ว คือโลกที่เป็นฝ่ายชั่วในอบายโลกทั้งหลาย แม้เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ตรัสสอนให้เว้นจากกรรมที่เป็นบาปอกุศลทุจริต อันนำให้ตกต่ำทั้งหมด ให้ประกอบกรรมที่เป็นกุศลสุจริต ต่างๆอันจะนำไปยกตนขึ้นสู่โลกที่สูงขึ้น คือเป็นโลกมนุษย์ที่ดีและสูงขึ้นไปเป็นเทพ สูงขึ้นไปเป็นพรหมโดยลำดับ และไม่ทรงหยุดอยู่เพียงแค่นั้น ยังสอนจนถึงสุดโลก เหนือโลก สุดโลกก็คือเหนือโลก ก็ได้แก่โลกุตตระภูมิ ภูมิที่เป็นโลกุตตระ อยู่เหนือโลก ก็คือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำสอนในพระพุทธศาสนานี้จึงบริบูรณ์ นำให้บุคคลบรรลุถึงสุข ตั้งแต่สุขสามัญ และเป็นสุขที่ดีขึ้น ดีขึ้น จนถึงเป็นบรมสุข คือสุขอย่างยิ่ง ตามพระพุทธภาษิตที่ว่านิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง มีอรรถาธิบายดังแสดงมาด้วยประการฉะนี้
สาธุ